ปลาบอกใกล้เปลือก
ปลาบอกก็ครึ่งโลลอยร่วมกันได้
อ๋อได้
ถึงเอาปลาบอกมา
เอาปลาบอก
อ๋อแล้วครึ่งโลกันเหรอ
เราครึ่งโลกัน
ตั้มมา
ปลาลังไง
อ๋อเป็นปลาลังใช่ไหม
แต่ปลาลัง ปลาบ้านเราไหม
นั่นแหละว่าว่างกันแต่คือเกลียวกันไหม
อ๋อลมแรงเลยขึ้นนะลมแรง
พัดเกลียวเม็ดได้มาแต่ว่า
อืม
มัน ลมแรงอย่างแรง
อันบอกกันในภาพต่อเลยนะ
บ้านลอยบ้านลอยหมดเลยเลือกไหมก็ได้ครึ่งโลลอยอันครึ่งโลเป็น อักเกลือก็ร้อย นี่ต่างตัวว่าสิ้นตัวนะ ปันเนี่ย
ตั้งตัวเลย
ต่างตัวว่า
นี่กันปลาอะไรเหรอ ปลาอะไรหนูเป็นเหรอ
เป็นหลกเป็นเนี้ย นี่รวมไปไหม
แยก ไปต่อได้โป ปลาเกลือ
ต้องเอาไว้ออกมาเนี่ยครึ่งเช้าครึ่ง
นี่ลอยกันหรอ
มันลอยหนึ่ง บ้านลอยเพ่เนาะครึ่งโลครึ่งโล
ป้าว่า ป้าถือปลานี้มั้งป้าถือปลาบอกว่าปลานี่เมียวนะ
ได้สิ ป้ามันมีกันมา มันน้อย
เอาเบอร์มาตัดเลยก็ได้ กับป้าไปนั่นเลย รวมไปเลยเหรอ
นี่คล้ายผืนของผม
ให้จานนี้เซ็ตก่อน
โอ้ยเลย
ห้อยแคลง
เอ็นที่นี่
ไม่รู้ว่า รสชาติได้ช่วยแบบเดียวเลยเหรอเอาโล80 บาทเนี่ย
เอาโลเอาโล
นั่นเองเขาใกล้ลอยยีอยู่เล็กเดียว จานใหญ่
โอ้ยไหนกับนี้
มาจากกันตัน
อ๋อ ไม่เยอะ
มันเลือก
ไม่เยอะเลือดใช่ไหม
ไม่ ค่ะโล80
มันเก่ง
แกงกระโดดไป
เอาดอก อาทิตย์ เดี๋ยวปลามีลังก็ยัง มีลังด้วยแต่เดี๋ยว
มีลังโลลอยอาทิตย์
อ่า
โลลอย
นี่ก็ยังไม่รู้แต่เดี๋ยว
ไก่โลลอยอ่ะ
ไม่เพ่งมั้งนี่นะเด็กรู้ร่ำเลย
ไก่โลร่ำลอยเนี่ยแต่ว่าร่องลอยอ่ะก็
อ๋อรักร่อง สักตามตุ้งกันเลยตามตุ้งกี่บาทนะ ห้า
อันนี้ผลกันนะ
กับร่องอ่ะ ใช่เบียกับไร ตรง เอาละใช่มั้ง ใช่มั้ง เอาละตามตุ้งตามตุ้ง ตามตุ้ง ตามตุ้ง โอเคครับ ครับ ทำไมไม่เอาโพงเอาเจยไปวิทลูกกลักอ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเจยครับผม
ครับ
เจย
เจย
เจยหรือดองครับผม ฟัด ถ้าเจยนี่คือจะ รู้นะวะ
อ๋อรู้นะว่า
โอ้ไม่ใช่รู้นะวะถ้าเจยคือรู้ยาง
อ๋อ
คือจะยินเป็นรูใช่ไหมตรงนี้ก็เดี๋ยวดอง
ดอง
ดองเนี่ยควัดดองเปล่า
กวาดดอง
วางดองลงตะนองครับเนี่ย ครับอันนี้ปลา1 กิโลครับท่านผู้ชม ซึ่งก็ตำ ให้ ตำเกลือให้ละเอียด
ครับผม
กระจายเกลือประมาณ อุ้งกำมือหรือว่าประมาณ1 ช้อนโต๊ะครึ่ง
1 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ
ครับผมจากนี้ ก็เดี๋ยวเลยแล้วก็ตัก ให้ โปจบ ให้โปกับแม่ ให้จบ ตรงนี้เรื่องว่ากินข้าวไม่ค่อยได้เลย หยอกก็ไม่ค่อยปนมุกเลยพอ กินข้าวไม่ได้หยอกไม่ปนมุกเลย หยอกติดเต็มปาก อันนี้ตักเด็ดเดียว
ตักเด็ดเดียวครับ
พอรีเควสมาเด็ดเดียวพอลงไปเด้อ
<laughs>
ได้เด็ดกินไม่ร้อยพอ หรือไม่ก็สามารถตอด กินได้เลยก็ได้ครับนี่ครับ
อ๋อครับผม
ตอดกินได้เลยก็ได้ คือเพราะว่าเจน้ำเกลือสัก ประมาณครึ่งชั่วโมง ซึ่ง สามารถที่จะ เอาไป ตัก เด็ดสักหนึ่งเด็ด เดี๋ยวก็พบ FC กันครับผม FC เป็นรายการไก่ จักโก้ย
จากก้อย
ไก่จักโก้ยอยู่ที่หน้า ร้านจวกใจครับผมจะตักใต้กันนิดหน่อย จักโก้ยหรือว่าปลาตั้งโกครับผม
ปลาต้องโก
ปลาตั้งโก
อืม
ไก่ ขนมจักโก้ยอยู่ที่หน้าร้านจวกใจตลาดควนเนียงครับผมเดินทางไปตลาดควนเนียงวันนี้ก็ได้ปลาบอก มาตำเค็มให้พอ ไอ้ย่าไม่เต็ม ไม่เต็มดองเรา
ไม่เต็มต้องเรา ได้แค่ครึ่งเดียว
ก็ได้ปลาลินม้ามากันนะครับผม ปลาลินม้า ลินม้าก็ไม่ได้ไปตำปลือ เดินอันนี้อุดหนุนโปรแกรมไม่ค่าครับท่านผู้ชม ตลาดก็เริ่มเปิด ขายบริการแล้ว เปิดให้บริการแล้วไม่ใช่ขายบริการครับ ถ้าขายบริการต้องไปซอยตัวยู่ กับซอยโอเล่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ครับ
อืม
อันนี้ก็ ตากแดดตากแดด ไปตั้งกา ตายแต่เดี๋ยวเลยไม่ลืมแล้วฝนตก โอเคเรียบร้อยได้ลูก
โอเคครับ
จัดไปละอยู่
อ๋อ ปลาลูกกำ นี่มาตั้มตรงนั้นปลา
แล้วก็
ฮะ
ปลาบอก
บอกต่อเลย
บอกว่า ตัว20 บาท
นี่ตัวยีริบ ไม่เป้ง ปลารถ
อันนี้ เท่าไหร่
เกลือแกงเหรอ
แกงไปวัดต่อเช้า
โอเคไม่วัด ไม่ได้เก่งกี่ดิ่งไหม
แกงกันเองกันไปวัด
เกลือปลาลักมั่งแบบ
ฮะ
ไปเกลือปลาลักมั่งแบบ
เห็นแม่เบียร์ไปเช้า แต่ว่า
ไอ้แบบรู้ใจไปเลย
นัวเราเนี่ย
ฮะ
ในเครื่องปั้น
จำบันบ่ได้
เด็กนัวแต่ช่วงไม่ฟื้น
อ๋อโอ้
ผ่อนเช่น
นั่นนั่นนัด
การผ่อนเช่น พ่วงแต่เบี้ยนั่นแหละ
<laughs> เบียด
ย่องเลยนี่ก็เบียร์เลย
เบียดทำปันแต่ตกไม่ได้เด็กนะ
นั่นแหละ
<laughs> จังกันทำปันแต่เด็ก
ทำปั้นใหญ่ได้
ปวดร้อแต่ได้ปวดร้อร้องปันอร่อยได้ ได้ ไหม ปวดร้อร้องปันอร่อยได้ไหม
ได้แต่ว่าตรงนั้น
วันต้องบัตรแต่ได้ไหม
บาทหนึ่ง อยู่เท่าใดเดี๋ยวลืมเลย
300ได้ไหม200ได้ไหม
ก็ตรงนั้นนะ แล้วแม่เธอ ช่องบาทนั้น 2,000
2 บาท2,000 บาทละพันนะ บาทละพัน ทีนี้ตำปืนนี่เก่งเก่งเก่งอะไร
แกงไปวัด แกงไปวัดสัก3ตัวทั้งวัดใส่เกลือสักตัวร่องตัว
อ๋อเมนูอะไรนี่เมนูแกงส้มแกงคั่วแกงอะไร
แกงส้มแกงส้มแกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้มแม่ปลาบอก
อืม แกงส้ม
ตัวเจ้าวันพระเรา
ได้ได้เมตั้มกันเลยเดี๋ยวผมเก่งให้
ได้
เดี๋ยวให้ผมทำไม
แกงส้มอย่างอันนี้ยังอยู่ป้าลังเนี่ยรู้ต้อง
อ๋อปลาลังอ่ะ
ทำหนักตัวตั้งแต่ป้าลังเลย
อ๋อ
ผมมึงเชียวไปตายใส่เกลือใส่เกลือ
อ๋อพอจบ
เกลือ
<laughs> บ่ถ้าพอจบต้อง
แกงว่ากินเลย
อ๋อไม่กินนะพอเก่ง
ไม่รู้ไม่กินเท่าไรหรอก
กับแกงปลาอะไรไม่กิน
เป็นเปลือ
ไม่รู้
ไม่ทำบุญนะ
จบ จบแบบตอดไว้
ฉันไม่ชอบปลาเค็มไปนะ
ปลาเข้มเนี่ยทำปลาเข้มช่องตัวแต่
อ๋อ
ซึ่งไม่เจอที่ลาวเบียร์ปลากรอบเนี่ย
อ๋อ
ไม่สักเช้ามันก็เดินเลยเลยโอ้โห วันนี้
ทีนี้ตอดปักมั้งไหมมัน
ต่อปักเลย
น่าหน่อยตอดปักมั้งไหมได้ออดิบมั้งไหมหรือว่าไอ้ดก
ไม่สักรีบปั๊บ
ไม่เลย
แต่โชคดู
ได้ตัวปลูได้ไหม
ตัวปลูน่าร้อยนะ แข็งแล้ว
<laughs> ไม่ต้องเมเก่งไปวัดต่อเจ้าเนาะ อ๋อ เก่งไปเจ้าเก่งไปเลย
นี่แกงตัวเดียวนี่นะ
เก่ง
ลูกแป้งย่างกูอย่างไร
เก่งตังเหรอ
แกงตังไปไว้
เรื่องลูกแป้งจะได้หรอ
ลูกแตงนี่ลูกแตง
ลูกโอ้ลูกแกงคือดวงยัง
อ่าลูกแตงนี่ตอดปักน้อยๆพอได้กินปักมั่ง
ถึงกันนี่ ยำกุ้ง
อ๋อยำกุ้ง นี่นี่ไปได้มายำผมไหมเลย
ไม่ ยอมจี
คิดว่ามันเครื่องร้อยเลยตัดผมเลยมั้ย
ไม่รู้ตรงตีน
เอาไม่ตัดตี
ไม่แต่งตีนอันนี้
<laughs> รู้ตัดได้ไหมเดี๋ยว
เนี่ย
ครับ
เนียน30 บาท50 บาทนี่
ทั้งเม็ด50 บาทอ๋อไม่แพงไงป่ะ ระบอก บ้านเราจริงนี่แต่ว่าช่วงก็เรียกช่วงนี้ยังมีมากไหม แต่ช่วงเบ่งเบ่งนี่รอยว่าเนี่ย
มันว่า มันให้หน้าหรอกวะ
อ๋อบ่รอยว่ากันไหม ไม่ต่อก็ไม่เด้อ
แม่ตามมาได้เลยไม่ลดมั่งเลย หรอก
อืมอืม
เอาตักละเอาตัก
อืม
70 บาทพอ
นี่ไปลังเล็กเหรอ
ของถึง
พอจบอ่ะอ๋อมันจะพออย่างเดียวผมจบกัน ไม่เดือไม่เรื่อง
เท่านี้
ฮะ
เจ้าเหล่าเตี้ย
ต่างรัฐ
โอ้ถือเม็ดเท่านั้น
อ๋อ
โอ้ไปไม่ทัน
เคยไหม
ไม่ค่อยติ
ไม่เคย ถ้าไก่อ่อนๆกินน้อย อ๋อไก่อ่อนไก่อ่อน
ไม่ยังไม่ค่อยติ
ไม่ไก่ดีอ๋อทำไมไก่มัน แต่ไกลก็ร้อยไม่ไกลก็ร้อยแบบนี้
นี่ แม่นุ่มบอกแกกินปลาเนี่ย
อ๋อ
ตาจำนะ
โอเค ปลาเต้า
อันต่อตา
ปลาเต้าแม่เต้า ชอบกินปลาเนี่ย
นั่นแหละ
อ๋อนี่เกลือแต่ได้ตั้งนี้เลยไม่ปืน อ๋อไม่ยกเกลือ อีเจหรือเปล่านี่
เช
เจหรือว่าเอาเกลือได้ไหน
ไม่เชวันนี้
อ๋อ ได้ได้
นั่นแหละ
ไปนะ อ๋อเจน้ำเกลือ
ก็ส่งตัวนี่
ต้องตัวใช่ไหม นี่เมนูโบราณใช่ไหมนี่ ปลาเต้าชอบไปเลยนะ
นุ่มก็ชอบพอชอบแล้ว ก็ ชื่อยกเค้กอะไร
อืม
แต่ ไปงานนี่เอ้ไป กวนเนี่ยลาลบเถอะลาพอ
อ๋อ
คือเพ่งข้าวปลาถึงก็ติด
อืม <laughs>
พอวัดสามบง
อืม
กิน
แต่ไม่ได้ตั้งเลย
ความกัน
ที่ไม่กิน
ทำเองตัน
อืม เอ๊ะ
ตักได้ตันแม่มาตัวเดียว
อ๋อเด็ดร้อนไหมคือป่ะ
ได้ไม้ร่องตัวไปดอกตัวกัน
นี่ แตง ไข่กีกับ ไข่กี เดี๋ยวปลาไปใส่ในแกงส้มแล้วกิน เป็นปักเป็นปัก กำแกงส้มไม่มีแล้ววันนี้ ชีดามุชชีดามุชชีดามุช
ไอ้นี่ ก็ไม่คุณแต้งเหรอไม่ใช่คุณตา ไม่ต้องดู นี่ก็พี่กันตาอยู่ อีเวน
โดน
ไม่ตาไม่
ตาได้เสีย
นี่
อันนี้ปลาบอก อับเกลือแล้วก็ เอามาตากแดดตากดึงแดดครับ ให้พอเองเดี๋ยวป้าไปตรวจได้พอกับแม่ อันนี้ลูกกล้วยเตือนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลูกกล้วยเตือน เดี๋ยวซูมไปท่านผู้ชมเลย เนี่ย เนี่ยกล้วยเตือน จะสังเกตว่าเม็ดมันจะหมาก เม็ดจะเยอะมากครับแต่ว่าจะมีความหวานดี มีความหวานดีครับกินได้ครับแต่เม็ดเยอะ จะมีความหวานน่าเอาไปทำน้ำปั้นครับ ถ้าใครสนใจลองไปทำเลยกับน้ำปั้นหอมดี ผมเคยลองปั้นเลย พาไปทำน้ำปั้นเอาเฉพาะเนื้อมันครับ เนี่ยกล้วยเตือนห้องเตะเลยครับ สุก กาดตอนเลย แต่อยู่ในป่าก็เป็นอาหารสัตว์ชั้นดีเลย อยู่ในป่าเป็นอาหารสัตว์ชั้นดีเลยครับ นี่เกิดจะลุกกับ ปิดตัวมาเลย ทำน้ำปั้นได้กับน่าสนใจ ครับนี่ข้างในเนื้อข้างในครับ จะมีความหอมครับ เม็ดเยอะแต่หอมอันนี้ก็เป็นเลยบอกว่าถ้ามาพาไปทำ น้ำปั่นครับหอมดีครับ ใครสนใจไอเดียนี้ก็พาไปทำตามได้ก็ไม่ได้ครับ หอมครับเป็นเคล็ดลับที่ไม่มันเคยทำแล้วครับก็เคยทำแล้ว ปั่นผสมกับกล้วยหอมน้อยๆครับ หรือมากับเปรี้ยวๆก็ได้ ครับ หอมเม็ดเยอะแต่หอม นี่แป๊บเดียวแป๊บเดียว ปักก่อนใส่ปักก่อน ปักเลยเปื่อยไว้ ตามด้วยเกลืองแกงส้ม
ติด ติดตุ้ม โอ้ย
ตามด้วยเกลือ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมทริปพร้อมทริปพร้อมทริป มาเวลไม่มาเวลมาเวล แกงส้ม แกงลูกกล้ามไหมเนี่ย
ลูกค้านี่เหรอ
ครับ
ลูกค้ามัน
ลูกกล้ามไปเลย
แกง ต้อง3 วันนะ
กินข้าว ข้าวกินข้าว